ครับ วันนี้เรามาดูเครื่องรางกันบ้างครับ เสือหลวงพ่อเปิ่นนะครับ เนื้อกระดูก กระเช้าเดิมๆเลยครับ รู้สึกว่าจะแกะมาจากกระดูกเสือนะครับ ได้ยินคนพูดมานะครับ เสือของหลวงพ่อเปิ่นนะครับ วัดบางพระ หลวงพ่อเปิ่นนี่ดังเรื่องเสือพวกอะไรแล้วนะครับ ยันเสือหรือว่า เครื่องรางเสือนี่เป็นเมตตานะครับ เป็นมหาอำนาจ เป็นเมตตาคุมคนเยอะๆ เก่ามากนะครับ เสือตัวนี้ สวยด้วย